ภูต้นน้ำล่องแก่งสตูลสวัสดีค่ะ อัปเดตบรรยากาศและก็สีน้ำให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2568 ได้พูดคำว่าน้ำใสมากอยู่ไม่กี่วันนะคะ เมื่อวานค่ะ ตอนที่ลงบรรยากาศช่วงบ่ายเห็นแล้วค่ะ น้องครึ้มครึ้มมาสรุปว่าฝนตกนะคะ เมื่อวานช่วงบ่าย แต่เมื่อคืนกับตอนเช้ายังไม่มีตกเพิ่มค่ะ สีน้ำเช้านี้นะคะ ก็เลยเป็นสีชาเย็นแบบนี้ แต่ก็ยังสามารถล่องแก่งได้ปกตินะคะ เพียงแค่สีน้ำเป็นชาเย็นเท่านั้นเองค่ะ เอาแน่เอานอนกับธรรมชาติไม่ได้ค่ะ ช่วงเช้าเมื่อวานอากาศยังดีดีอยู่เลยนะคะ พอตกบ่ายมาครึ้มนิดเดียวฝนก็เทนะคะ แล้วก็เทยาวด้วย สีน้ำก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับภูต้นน้ำล่องแก่งของเรา และก็สถานที่ล่องแก่งนะคะ ก็คือยังให้บริการเป็นปกติค่ะ และก็คาดว่าอีกแล้วนะคะ ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกลงมาเพิ่มนะคะ สีน้ำคงจะกลับมาใสกว่านี้นะคะ แล้วโจ้จะอัปเดตบรรยากาศให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ ที่นี่ภูต้นน้ำล่องแก่งสตูลจังหวัดสตูลค่ะ